พบกับผมนะครับวิวแสงอารีนะครับผมจากวันนั้นที่เราได้โพสต์คลิปของรถ วี เอส นะครับผมโปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น บาทวันนี้เราก็ได้เจ้าของท่านแรกแล้วนะครับผมก็คือรถของพี่ดุ๊กนะครับ วันนี้พี่ดุ๊กก็จะมารับมอบรถคันนี้กับทาง เอ็ม จี แสงอารีเราวันนี้เราอยู่ที่สาขารังสิตคลองสี่นะครับผมพี่ดุ๊กสะดวกที่สาขานี้นะครับ รถคันนี้อย่างที่เกริ่นไปในคลิปก่อนก็คือเป็นรถผู้บริหารนะครับผมโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับแถมเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น บาทซึ่ง เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าหน่อยว่าแสงอารีทำได้จริงแล้วให้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปคุยลูกค้ากันดีกว่าครับ อ่ะแล้วมาพบกับเจ้าของรถ วี เอส เอช อี วี คันนี้นะครับผมซึ่งเจ้าของรถชื่อพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นไงครับพี่ดุ๊กคันนี้ได้โปรโมชั่นมาจากทางเพจแสงอารีใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
ก็สภาพตรวจแล้วเป็นไงครับพี่
โอเคครับ
เรียบร้อยนะครับผม
ครับเรียบร้อยครับผม
ก็พี่ดุ๊กนะครับมาจากเพจในที่เราโพสต์ไปว่าอ่า วี เอส เอช อี วี ฟรีดาวน์แถมค่าน้ำมันกลับบ้าน ห้าหมื่น บาทนะครับผม โปรนี้ขายได้จริงรับเงินจริงถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ดุ๊กรับค่าน้ำมันไปเลยครับ นี่นะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับผมมอบให้พี่ดุ๊กเลยครับ โอเคขอบคุณมากพี่ดุ๊กครับผมยังไงก็ขอให้คันนี้นำเงินนำทองเข้าบ้านนะครับพี่
ขอบคุณครับ ครับผมขอบขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆจากทาง เอ็ม จี แสงอารี สำหรับ วี เอส เอช อี วี รถผู้บริหารนะครับผมเราก็ยังมีให้ท่านอีกสองคันนะครับผมสีขาวหลังคาดำเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ท่านใดสนใจโทรหาวิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม แล้วพบกันที่ เอ็ม จี แสงอารีทุกสาขาครับ
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถกับใคร ถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับแสงอารี